เสร็จแล้วเนาะเฮียก็บอกว่าเดี๋ยวเฮียน่ะจะไปหาลูกแก้วที่บริสุทธิ์มาก็คือลูกแก้วที่ไม่ผ่านกรรมวิธีหรือว่า
ผ่านพิธีกรรม
ไม่ผ่านพิธีกรรมใดๆทั้งสิ้นเพื่อเอามาแช่น้ำมนต์หลวงปู่ขาวทุกคน เฮียเมตตามากเพราะเฮียน่ะไปซื้อลูกแก้วไม่ได้ถูกเลยเป็นลูกแก้วที่ค่อนข้างมีราคา แต่เฮียบอกว่าวันนี้เฮียโทรมา อยากให้นพเก้าสำเร็จจริงๆโดยที่ไม่ได้ผูกพันอะไรกันเลยแต่ว่าให้นพเก้าได้ร่วมกันจริงๆเฮียเลยบอกว่า ใครอยากฝากดวง ให้ครูเป็นคนนำลูกแก้วไปใส่ลงใต้ฐานของปู่พญานาคให้ทุกคนนะคะบูชาลูกแก้วจากเฮียได้เลย เท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องบอกว่าคำว่าเท่าไหร่ก็ได้อะทุกคนครูขออนุญาตเองเนาะอย่าต่ำกว่า99 บาทเลยเนาะเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่อูถ้าเกิดครูพูดคำนี้แล้วคุณส่งมา5 บาทสมมุติ ให้ครูอยากให้คนที่เขาไปซื้อมาเอาทุนไปคืนแล้วเขาจะเอาทุนนั้นมาร่วมบุญหรือไม่แล้วแต่อย่างเงี้ยคุณเข้าใจครูใช่ไหมคะคือครูไม่อยากให้พวกเราไปเบียดเบียนกันนะคะครูไม่รู้หรอกว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าครูรู้ว่าเขาซื้อมาราคาสูง แต่ว่าใครที่อยากเอาดวงตัวเองอะค่ะพอสมมุติว่าเราอะเกิดวันอาทิตย์เราบูชาลูกแก้วสีแดงให้เราเขียนชื่อเรานะคะชื่อนามสกุลไม่เกี่ยวข้องกับ คือลูกแก้วหนึ่งลูกต่อหนึ่งดวงทุกคนแล้วเฮียจะเอาทำพิธี ในวันนั้นให้เลยบวงสรวงให้เลยแล้วเราใช้พราหมณ์ที่บวงสรวงอ่ะเป็นพราหมณ์ชื่อดังที่บวงสรวงให้กับวัดผาลาด ทุกคน
ที่เหนือเลย
ที่เหนือเลย
ครับ
เป็นพิธีทางเหนือนะคะเป็นพิธีทางเหนือ สมมุติว่าคุณมีพ่อแม่ลูก3 คน บูชาไปเลยทุกคนไม่ต้องเสียดาย ไม่มีโอกาสแบบนี้ง่ายๆ
ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสละ
เพราะว่าเฮียสั่งให้เขาอะทำปากเปิดเพื่อเอาลูกแก้วใส่เข้าไป แล้วพระน่ะทุกคนท่านยังคิดเลยว่าเราอะรู้ได้ยังไงหลวงปู่ขาวอะยังบอกว่าเฮียโอ๊ตไม่ธรรมดาปู่ขาวพูดเองเลยว่าเฮียว่าโยมเนี่ยไม่ธรรมดาโยมรู้ได้ไงว่าองค์พญานาคปู่ที่อยู่ที่นั่นต้องการแบบนี้
อืม
เพราะปู่สื่อได้ปู่ขาวสื่อได้นะคะทุกคนปู่ขาวสื่อได้อยู่แล้วแต่ปู่ขาวไม่บอกไม่พูดบางทีท่านพูดสื่อกับพวกเราไม่ได้ทุกคนมันต้องผ่านคนธรรมดาที่พูดได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเฮียโอ๊ตอ่ะรู้หมดเลยท่านยังบอกเลยว่านี่แหละคือลูกหลานที่แท้จริงคือองค์พญานาคถึงจะสื่อได้ เสร็จแล้วเฮียนะคะก็บอกว่าพี่พรไม่ซีเรียสเลย เอาแล้วแต่ พี่น้องเราอ่ะจะทำบุญมาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเฮียน่ะหักต้นทุนให้กับเจ้าของที่เขาผลิตเจ้าของที่เขาทำลูกแก้ว
อืม อืม
อุ้ยเฮียน่ารักมากทุกคนแบบครูอ่ะถามบอสนะขอบคุณเฮียมากๆเลย
ใช่ ขอบคุณเฮียเลย ก็เปิดโฟนคุยกันเนาะเราก็ได้ยินตลอดถึงความเมตตาแล้วก็ความหวังดีของเฮียเนาะ
ใช่ เพราะว่า ใช่ เพราะจริงๆแล้วอ่ะทุกคนเฮียไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้คือใครไปก็ไปบูชาลูกแก้วใส่ไปเลยก็ได้
ครับ แค่เฮียมาบอกว่ามาบอกบุญให้เราแบบเนี้ยก็มากพออยู่แล้วไงแต่นี้เฮียเขา
โอ้ใช่ แต่
รับตรงเนี้ย
เขาอยากให้ทุกคนน่ะเอาไปฝากดวงกับปู่เพื่อที่ทำมาหากินจะได้แบบราบรื่นเพราะปู่มีพลังสายน้ำ
อ่า อ่า ใช่ อืม
ก็คือพลังเย็นพลังแห่งการทุกคน อะไรก็ต้านน้ำไม่ได้นะไฟยังต้านน้ำไม่ได้เลย ไม่มีอะไรต้านน้ำได้เฮียบอก ทำไมพญานาคถึงโด่งดังทำไมโอ้ทุกที่ทุกถิ่นต้องมีพญานาคพญานาคก็คือองค์เทพแห่งสายน้ำ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้านสายน้ำได้คุณก็เอาดวงไปฝาก
อ่า เขียนต้องการบูชากันเยอะมากเดี๋ยวฟังรายละเอียดกับครูเนาะ
น่ะเดี๋ยว ครูจะบอกรายละเอียดเพราะว่าเพิ่งคุยกับเฮียเสร็จนะคะทุกคนเราเพิ่งคุยกับเฮียเสร็จจริงๆทีนี้
ว่าจะยังไง ใช่
พอเสร็จแล้วอะค่ะเฮียเมตตาพวกเรานะคะเดี๋ยวเฮียนะคะจะถ่ายรูปลูกแก้วที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะให้เราเพราะว่าต้องเป็นลูกแก้วที่บริสุทธิ์เนาะที่เป็นสีของใครของคนนั้นแล้วเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเฮียจะส่งมาให้ครูแล้วใครก็สมมติว่าบ้านเรามี5คนเราก็บูชาไปเลย5ลูกอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่า5ลูกอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่ครูบอกเนาะว่าครูขอขั้นต่ำอย่าต่ำกว่า99เพราะว่าจริงๆแล้วเฮียโอ๊ตไม่ได้กำหนดแต่ครูรู้ค่ะว่าลูกแก้วอ่ะไม่ต่ำกว่าราคานี้แน่นอนแต่เราอ่ะเงินทั้งหมดนะคะเฮียโอ๊ตจะหักทุนทั้งหมดเลยให้กับผู้สร้างลูกแก้ว ลูกไม่รู้ว่าลูกขนาดไหนแล้วเสร็จแล้วอะค่ะ เงินที่เกินหลังจากที่ได้ สร้างลูกแก้วเราถวายวัดทั้งหมดนะคะทุกคนเราถวายวัดทั้งหมดเลยไม่เก็บไว้
ไม่มีเก็บไว้ครับ
ไม่มีใครกล้าเก็บเงินไว้แม้แต่บาทเดียวครูบอกไว้ก่อนเลย
คือทำบุญหมดเลย
เราทำบุญหมดเลย
ครับ
แล้วส่วนลูกแก้วให้คุณเขียนชื่อนามสกุลนะคะวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะสมมุติเกิดวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีมะโรงปีพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขียนให้ละเอียดนะคะ